สบายดีพ่อพรจากพี่สาวลำพึงแอดป๊อปปี้สวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาติคุณลำพึงจากพี่ไม้พี่ใจวิชิตไว้ไหว้จากเจ๊พรพ่อพรไว้ไหว้จากเจ๊พรนะคะ น้องป๊อปปี้ love love จากพี่สาวลำพึงพี่ลำพึงไว้ไหว้จากเจ๊พรแอนไม้สวัสดีครับจากพี่แดงรักธรรมชาตินะครับ ขอเอิญซื้อซื้อทำซื้อเหรียญบ่ได้บ่บ่ต้องเอิญตามซื้อที่มา <laughs> เจ๊พรจากพี่ไม้แอดไม้ไม่ไหว้จากเจ๊พร คุณแอดเอแดงจากพี่ไม้นะคะ น้องบายดีจ้าจากลำพึงแอดแดงไว้ไหว้จากเจ๊พรพานน้อย ขอบคุณนะครับเลยยี่สิบหกขอบคุณนะคะพานน้อย ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ <coughs> ขอใส่ประแจนะครับ โอ้ จะขน ขนมาให้หมดเลยใช่ไหมคะ ฉียองยองขอบคุณนะครับ แต่อ่านยังไม่ถึงนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อพานน้อยขอใส่ประแจนะครับ มาบ้านวิวีต้องทำใจหน่อยนะคะ เจ้าบ้าน <laughs> เจ้าบ้านวิ่งตามคอมเมนต์นะคะ <laughs> เปิดพัดลมแหงโพดกล้องเลยเต้น <laughs> บ่ได้เปิดพัดลมนี่เปิดบ่ได้ค่ะ เปิดพัดลมนี่สิเว้าบ่รู้เรื่องเด้เด้พอพร เพราะว่าห้องมันก้องอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะพี่ชัยวิชิตขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะบ๊ายบายนะคะ พรดีจ้าจากพี่สาวลำพึงสวัสดีค่ะ ทุกท่านจากพี่ไม้ พี่บุญเกิดจากเจ๊พรพี่พี่วารีจากเจ๊พรนะคะ พี่มนเคียน ขอบคุณนะคะ พี่มนเคียน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ พี่มนเคียนค่ะ พ่อพรก็สวัสดีพานน้อย คนมากหอยบวกหนึ่ง ขอบคุณนะครับ มาให้อีกบ้านแล้วขอบคุณนะครับ เจ๊พรก็สวัสดีท่านทุกท่านนะคะบายบายพี่มนเคียนก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ พี่บุญเกิดก็เจ๊พรค่ะพี่มนเคียนให้กำลังใจขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจรัวๆจากเจ๊พรแล้วก็พี่มนเคียนนะคะ พี่ไมค์ก็ให้กำลังใจขอบคุณนะคะ สวัสดีคนมักหอย <laughs> ให้พวกมักวนนั่นละ <laughs> ขอพรถือใจลายกำลังใจจากพี่มนเคียนขอบคุณนะคะ พี่มนเคียน พี่มนเคียนก็เป็นตัวแทนของ พี่เดือนเนาะขอบคุณนะคะ พี่มนเคียน คนมักหอยสวัสดีทุกท่านนะคะ พี่แดงรักธรรมชาติก็นางพร <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับวิวีลุงรวย ขอบคุณนะคะ ลุงรวยขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ลุงรวย ลุงรวยพักผ่อนได้เลยนะคะ ลุงรวย ลุงรวยไม่สบายไม่เป็นไรนะคะ ลุงรวย สวัสดีคุณลุงรวยครับ จากพ่อพรพี่มนเคียนไว้ไหว้จากพี่เจพรนะคะ สวัสดีครับทุกท่านนะคะ จากลุงรวย ลุงรวยไปนอนพักผ่อนเลยนะคะ ยังไม่หายเลยเสียงก็ยังไม่ อันนี้เลยให้ไปนอนพักผ่อนนะคะ ลุงรวยไม่เป็นไรนะคะ แอดมาร์คฮอยสวัสดีครับ จากพี่แดงและ จากพี่เจพรสวัสดีคุณมนเคียนจากพ่อพรนะคะกำลังใจรัวๆจากพี่เจพรขอบคุณนะคะแอดลุงรวยแอดลุง ลุงรวยพาเที่ยวสวัสดีครับจากพี่แดงธรรมชาติ <laughs> พ่อพรถูกใจนะคะหัวเราะไม่หายนะคะ พี่มนเคียนก็ให้กำลังใจมารัวๆขอบคุณนะครับขอตัวขึ้นห้างก่อนเด้อเอ้ยไปรวดไปรวดบ่นำไปดอก <laughs> บ่แม่นคนมากินหอย มากินบักพร้าว <laughs> ไปไปเดี๋ยวสิตามไปดอกขั้นลงไหลไว้ สวัสดีครับเจ๊พรจากรวยหิวเขาแล้วน้องวีบจ้ะ <laughs> จะมากับมวยกับน้องมาแม่มาแม่วีวาลี่มากินเค้กหวานๆในหมดกินก่อนละหวานหลาย พี่มนเคียนก็สวัสดีจ้าทุกๆคนรอบบ้านนะจ้าเจ้าของบ้านด้วยดีจ้าลุงรวยด้วยจากพี่มนเคียน สวัสดีคุณวาลีจากพ่อพรกับจากพี่มนเคียนกำลังใจจาก <coughs> พี่แดง พี่แดงรักธรรมชาตินะครับ เอาที่สบายใจ เอฟ ซี มาด้วยใจยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดขอบคุณครับเอาที่สบายใจ โอ้จ้องมาซอยลงไหลบ่ มาสะรายงานตัวสาไปบ่เนี่ย พี่มนเกียนก็ให้กำลังใจเอาที่สบายใจก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เอานึกว่าพี่ <laughs> พี่เสียง โอ้ยบ่ได้ยินเสียงบ่พี่พี่แดง <coughs> บ่ได้ยินเสียงบ่คือเว้าดังอยู่ พี่น้ำอ้อยก็น้องมาด้วยใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้ำสีแก้วจากพี่มนเคียนกำลังใจจากพี่แดงรักธรรมชาติไปขึ้นบ้านเด้ออย่า <laughs> อย่าไปกี้หอยเด้อว่าซันเดย์จากพ่อพร <coughs> พี่มนเคียนให้กำลังใจพี่น้ำอ้อยก็คุณแดงรักธรรมชาติสวัสดี